29 มีนาคม ดอกบัวที่หน้าบ้านบานแล้ว กำลังส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ดอกยี่โถ ดอกต้อยติ่งสีขาว อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ใส่บาตรร่วมกันนะครับ ดอกกาหลงกำลังเบ่งบาน ดอกมะลิ เมืองบานหอมชื่นใจ บรรยากาศหน้าบ้านครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงประทานพร โชคดีมีความสุข ปราศจากโรคร้ายและภัยทั้งปวงทุกๆท่าน สาธุ